เขาว่าเจ้าอยู่หั่น ก็เลยอยากไปหาลาว
พี่น้องครับ มื้อนี้ยายนะครับ
เราญาติกันเนาะ
ยายนางบุกฮอดร้านค้าของเจ๊วอ
จ้า
พอดีลูกชายมาแต่ยาม ลูกชายเพิ่นมาตั้งแต่กรุงเทพฯ
มาเยี่ยมเจ๊วอเกิน
เออ
เอาเจ๊วอ
เออ <laughs> มาอุดหนุน วันเอากะปูมาขายให้แม่ใหญ่วอบ่แม่นบ่
จ้า มื้ออื่นเขาจะมาขุด ฮะ แห้งเด้อ มื้ออื่นจังสิมาขุดปูให้เจ๊วอ
เออ สั่งถามมึง
จ้า
สิเอาหลายปานใด ถามแน่น ยาย
เจ๊วอ มื้ออื่นสิขุดปูมาให้ เอาหลายปานใด
เอาจักโล โอ้ เอาจักกันโต ไงตัวละ 6 บาทพุ่นละเนาะ
เขาเจ้าขายจั่งใดแล้ว
เขาเจ้าขายตัวละ 6 บาท ตัวน้อย ตัวใหญ่ตัว 12
เอาค่ะ
ลูกชายผู้ที่เคยมาเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ ผู้นี้
จ้า
ผู้นี้ว่าลูกหลานเนาะ ยายเนาะ ผู้ลูกหลานอยู่นั่นเนาะ
ผู้นี้ผู้ที่สาม
อ๋อ อ๋อ
มาตลาดมาเฮ็ดบุญให้พ่อจักชาติ
โอ้ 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 ผู้นี้ผู้ที่สาม
จ้า
ผู้ที่
ก็เลยไปเฮ็ดเลี้ยงลูกหลานนักเรียน
อืม อืม อืม
เอาใช่ป่ะ เอาตรงข้างมาง่าย
บอกว่า
เอา 10 บาท
เออ นั่น
เอาไป
นั่น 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 เป็นสันเด้
แต่ผู้ว่าไว้เนาะ
ไอ้ผู้ว่าก็สิได้
เออ นั่น เป็นสันเด้พี่น้อง
ผู้ว่าไปโดนแล้ว
จักบาทนั่นน่ะ
10 บาท
ป๊าด 10 บาท
หลายๆ มาแจกฟรีๆ อีกคนนี้เลย
เออ
แค่สิกินส้มตำว่าตามไปกิน
อุ้ย
อ๋อ บ่ทันกินแล้ว กินข้าวมาแล้ว แล้วกินข้าวมาแล้วจ้ะ
กินว่าส้มตำสิตามไปกิน
เออ เป็นสันเด้
แกงซุป
บ่แตงไทยอันไหนที่มันใน
นั่นแหละ แม่เรียกไปแล้วลูกนี่ นี่ อันนี้ละชุ่มเอา อ๋อ นี่
อันนี้บ่ อันนี้สิเอาไปใส่
ใส่ถุง
ใส่ลอดช่องอยู่บ้าน
เออ เอาไปกินกรุงเทพฯเนาะ เอาไปกินกรุงเทพฯเนาะ
โอ้ ใส่ละช่องกิน เออ นี่ละ เอาไว้นี่ละ แล้วเราไล่ให้นี่ นี่แม่กองไว้นี่
บาท 10 บาทมันได้หลาย
นี่เอาเบิดซุ่มนี่
อ๋อ แม่เอาเบิดซุ่มนี่บ่
เออ
อ๋อ
แม่โลด
ธรรมดาเราขาย 30 บาทเด้
หลาย
หลาย หลายอยู่ครับ หลายอยู่ครับ
ม่วงไม่กินบ่ล่ะเฒ่า ม่วงจะไม่กินบ่
บ่เผาเอาดอกมังเท่านั้นละ เออ มันเอาไปหยังคนนี้ฉันบ่ได้มาดูแล้ว มันลูกก็จะมาซื้อออกมา
ยายพายกระเป๋าใหญ่แท้เนาะเนาะ
เอามันนี่พายไงบ่
ได้เงินหลายแท้เนาะเนาะ
คือว่ามาให้ไผจะเฒ่าทีหลัง
เออ นั่น นั่น ว่าที่นี่สิบ่ได้เอิ้นยายนางเด้อ เจ้าสิได้เอิ้นหยัง
เอิ้นแม่ย่าตัว
แม่ย่า ครับ มื้อนี้แม่ย่านางครับ แม่ย่านางมาหา มาหาลูกไผ่บ่
เอาบ่ได้เอา แล้วอะไรเงินเอาไปฝากไว้โต๊ะลูกใบออกมา
โอ้ สิไปเล่นนำยายพันธุ์ต่อบ่ยาย
ไปรถ ไม่ได้ยากหรอก
สิไปไส
สิไปเล่นนำยายพันธุ์ต่อ
ยายพันธุ์นี่เหรอ
บ่ เดี๋ยวผมสิตกเครื่องอ่ะนะ
เออ
ไปหาก่อน
เออ
เอาไงกับ
เออ
บ่หลายดอก
โอ้ มีฮอดเงินต่างประเทศ
เอาใส่หลังมัน
เอานี่พี่น้อง โอ้ <laughs> รูป โถ่เจ๊ แถมทั้งแจกทั้งแถมจน
มักหลายนี่ซื้อแล้ว
พี่น้องครับ เอาเด้อ บัดนี้เด้อครับเด้อ อันนี้คืองวดสิมานะครับ ยายนางมาบอกลอตเตอรี่นี่ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ เอา
มักหลายตัวว่า
204522 รางวัลที่ 1 เลขประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 เลขที่ออก
ฝันเกี่ยวรถลูกบัก
204 522 204 522
ข้อยขี่รถไปกับลูกแม่
ยาย ยาย ยายหันถือรางวัลที่ 1 ขอจักแสนเลยเด้อยาย
เอ้ย เท่าใด
ได้ ขอให้ถือก็สาธุ ได้ 16 ล้านบ่ คือเท่าจักล้าน 12 ล้าน 12 ล้าน
ก็ 6 6 2 12 12 ล้าน
12 ล้านครับ บ่ถามดอกว่ายายได้มาแตะไสเลข บ่ถาม
ฝันเกี่ยวรถลูกคือดอก
เออ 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 ป๊าด ครั้งแรกในชีวิตที่กลั้นใจซื้อ
เห็นแม่บ่มีแม่นบ่ เห็นว่าบักเขเรนบ่มีเนี่ย
เออ
ขออาจารย์
ใส่ให้
เออ
ขอเจ๊ว่าเพิ่นไปสักหน่อยกัน
เออ ครั้งแรกว่ายายซื้อลอตเตอรี่ กลั้นใจซื้อ ครั้งแรกในชีวิต
บ่ซื้ออยู่ทุกงวด
ซื้ออยู่ทุกงวด แต่ว่าบ่ถืกจักงวดอะ
ยายเพิ่นฉลาดเด้ครับ เพราะว่าโทรไปให้ลูกชายซื้อให้ แต่ถืกเอาเงินนำ แต่ถ้าบ่ถืกก็คือว่า
บ่ต้อง
บ่ต้องแล้วไป โอ้ มะเขือเทศงามมื้อนี้งาม
บักกอกมีบ่
บื้อ หญ้า หญ้าบักกอกมีบ่ว่าติ
เอาหญ้าบักกอก
เอ้ย หญ้าบักกอกมีบ่
พ่อบ่
เออ เออ เออ
เก็บบักกอกก็ลายไปกินนะ
มีอยู่ มีอยู่ บักกอกก็หยิบไปกรุงเทพฯนำอยู่ สองลูกอยู่
เอาสิไปใส่มื้อไหนจังควบไปกินปิ้งปลานำ ตะปลาพันธุ์ตึกแต่แล้ว
เออ โอ้ย ยาย เบิ่นเขาลักกินเบิดแล้วบ่
บ่ บ่ไปกิน
เออ เอา เอา เอา
กินอยู่ศาลลูกชายใกล้ๆ นี่
เออ เออ เออ
เปล่าเนี่ย
เออ เออ เอาสิไปหายายพันธุ์ต่อ
จ้า
โอเค โอเค ยาย เอาโชคดี โชคดี ยาย ยายครับ บ๊ายบาย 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 เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ต่างวันได้แล้วเถอะ
เอ้ย โอ้ ว่าต่างวันได้ใจ
เอาน้ำลอยอยู่เท่านั้น
เอ้ย บัดนี้นี่แม่
อ๋อ นี่ นี่ นี่
บ่
บ่ บ่ บ่
ยาย
เรายังดีเดียว
แม่ย่าลืมใจ
เหรียญมันหนัก
แม่ย่าลืมใจอันนั้นลูกไผ่บ่
จานเบิ่ง เบิ่ง
ครับ ม่วนๆ หยอกกันครับ ตามภาษาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน
เฮ็ดผ้าป่าโรงเรียนมาบ้านหนองงิ้วอาจจะเป็นเดือนมีนาครับผม
เออ ดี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 
ครับ ก็ถือว่าได้มายามเฒ่าแม่นำ ครับ มาหลายก็บ่ได้ เจ้านายโทรตาม
เออ
ครับ สวัสดีครับ
โอเค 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 เอา บ๊ายบายครับ ครับ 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 ขอบคุณหลาย ไปยาย เดี๋ยวมื้อหน้าเจอกัน โอ้ย สิไปหายายพันธุ์ต่อ เอาฝาก เออ ยาย
ยายอยู่เฮียนบ่เหรอ
ยายพันธุ์เราก็สิสั่งกะปูคือกันเด้อ ยายสั่งกะปู สั่งกะปู 40 บาท
เดี๋ยวสิชวน
เจ๊บ่นี่สั่งกะปู 300
แต่ว่ามีมาโลด
มาให้
แต่ว่ามีล่ะ
พี่น้องครับ ตัดมาที่ฉลากการกุศลนะครับ ลุงวัดเพิ่นเอามาขาย ใบเท่าไหร่ก่อน
ลุงล้อม
เออ ลุงล้อม ลุงล้อม
ใบละ 100 ครับ ใบละ 100
มันออกตัว
<laughs> หน้ามันคือกัน <laughs> อันนี้ลุงล้อมครับพี่น้องครับ <laughs> ลุงวัดหน้ามันคือกัน ใบละ 100 ครับ เป็นฉลากการกุศลพะนะ คันถืกคือได้งัว
ครับ รางวัลที่ 1 ครับ รางวัลที่ 1 ได้งัว
รางวัลที่ 1 ได้งัวพี่น้องครับ
ตัวหนึ่ง ราคา 35,000
มีจักใบละหน้าอยู่นี่
ก็มันมีหลายใบ
มีหลายใบอยู่ ก็เฮ็ดให้มันสมราคางัวน่ะ งัวปล่อยจักตัวลุง
งัวตัวหนึ่งราคา 30,000 35,000
เออ งัวตัวหนึ่ง 35,000 ก็ใบก็อยู่ราวๆ นี่แหละ
หมู เออ เป็นหมูรองลงมา
ปะที่นี่ฉลากนี่มัน เฮาผู้ใดสิเป็นคนตัวจับตัวใด
เขาเจ้าสิจับอยู่โรงเรียนครับ คือเฮาซื้อ เฮาก็เรียกเบอร์ แล้วก็เฮาจะ มันเบอร์ตัวนี้กับตัวนี้มันจะตรงกัน
เขาจะเอาเบอร์นี่ เบอร์สิจ้า
ครับ เรียกเอาเลย แล้วก็
โอเค
ลุงก็ฉีกตัวนี้ แล้วลุงก็เขียนชื่อนามสกุล แล้วเขียนเบอร์โทรไว้นี่ไว้ ถ้าไปจับอยู่นี่ แต่ถือของลุงก็สิโทรมา
พี่น้องครับ อันนี้คือสลากการกุศลนะครับ เพื่อการศึกษาของนักเรียน เพื่อการศึกษาของนักเรียนบ้านยางเนาะ
โรงเรียนบ้านยางครับ
โรงเรียนบ้านยางครับพี่น้องครับ แล้วก็อาสาพัฒนา 3 2 คือ 3 ก็ลุง 3 เลยเนาะ เออ
สามครับ สาม
เอาครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันครับ สลากการกุศลเพื่อการศึกษา
มา เอาปากกามาให้ยังไงนะ
งานคืนสู่เหย้า ชาวเขียวเหลืองครับพี่น้องครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2564 ณ โรงเรียนบ้านยางอาสาพัฒนา 3 ครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาเฮ็ดบุญนำกันแล้วก็ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสลากกินแบ่งนี่ถ้าถืกได้งัวครับ พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคน ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี ไปแล้วลุงไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจ๊จ๋า
มาร่วมงานก็ได้เด้อ ปีใหม่
เออ
ปีใหม่เพิ่นสิเปิด